มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งฝ่ายสังคมสงเคราะห์ นำโดยนายรัชพร ประสงค์ทรัพย์ หัวหน้าแผนกสาธารณภัย พร้อมด้วยนายชาญณรงค์ สวภา ผู้ช่วยหัวหน้าแผนกบริการ นำทีมลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย ณ บริเวณอำเภอหนองแค และอำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี บริเวณตลาดเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ และบริเวณตลาดเทศบาลเมืองปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา รวม 3 จังหวัด 136 คน โดยมอบเงินสดคนละ 3,000 บาท พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภครายครอบครัวรวม 27 ชุด รายบุคคลรวม 12 ชุด คิดเป็นมูลค่าการช่วยเหลือทั้ง 3 จังหวัดรวมทั้งสิ้น 493,500 บาท โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานรัฐร่วมในพิธี พร้อมด้วยอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งในพื้นที่ รวมถึงหน่วยงานสมาคมมูลนิธิประจำจังหวัดแต่ละจังหวัด เป็นผู้ประสานงานและร่วมในพิธี ขอขอบคุณภาพข่าว คุณเปิ้ล เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง